ใครที่อยากทานโอมากาเสะแบบร้านบรรยากาศดีๆ วัตถุดิบคุณภาพคับแก้ว ในราคาแค่ 2,000 กว่าบาทนะคะ ห้ามพลาดร้านนี้ที่จังหวัด fukuoka เลยค่ะ
ตอนนี้นุชก็รอรถบัสอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่พักที่ hakata นะคะ สามารถเดินจากสถานี hakata ได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณแค่ 8 นาทีเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะนุชก็จองร้านไว้นะคะ เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะจะต้องจองก่อนเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่จองเนี่ย walk in ไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งนุชก็มีบริการรับจองนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ รถบัสมาแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะลิบๆตรงนั้นเลยค่ะ นี่นะคะก็ลงรถบัสเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่ร้านค่ะ ที่นุชเลือกนั่งรถบัสในวันนี้นะคะ เพราะว่าตั๋วเนี่ยราคาแค่ 260 เยนนะคะ ซึ่งถูกมากไปกลับก็แค่520 เยนใช่ไหมคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 130 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราขับรถมาเองนะคะ นอกจากจะหาที่จอดลำบากแล้วนะคะ ค่าที่จอดเนี่ยก็ตกชั่วโมงหนึ่งประมาณเกือบ400 เยนหรือประมาณ 100 บาทนะคะ ซึ่งก็ไม่คุ้มกันเลยค่ะ นุชก็เลยเลือกที่จะใช้ขนส่งสาธารณะนะคะ เพราะว่าสะดวกมากๆค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ หน้าร้านนะคะก็จะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในตึกนะคะ ชั้น 1 ค่ะ ซึ่งร้านที่นุชพามาในวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้านนิกิรุค่ะ แต่ว่าร้านซูชิที่เราเห็นอันนี้ค่ะ ชื่อว่าร้านซึมามุนะคะ ร้านนิกิรุเนี่ยใช้ทางเข้าออกเดียวกันค่ะ แล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นร้านนิกิรุค่ะ
ร้านนิกิรุนะคะจะเป็นเคาน์เตอร์ 8 ที่นั่งค่ะ ทุกคนก็จะได้ใกล้ชิดกับเชฟกันแบบจะๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูทาเบโฮไดนะคะ หรือเมนูซูชิแบบทานได้ไม่อั้นค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะทุกคนเราสามารถใช้ Google Translate แปลได้ค่ะ โดยขั้นตอนการทานโอมากาเสะที่นี่นะคะ เขาก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราจะต้องสั่งเครื่องดื่มก่อนค่ะ ราคาของเครื่องดื่มนะคะ จะไม่ได้รวมอยู่ในคอร์สบุฟเฟ่ซูชิค่ะ เราจะต้องทานตามคอร์สก่อนนะคะ ถึงจะสั่งซูชิแบบไม่อั้นได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ 2 เมนูแรกนะคะ ที่เขาเอามาเสิร์ฟค่ะ อันนี้เราไม่ต้องสั่งนะคะ
เมนู appetizer นะคะ หรืออาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ ก็จะมี 2 จานค่ะ จานแรกนะคะ เป็นเนื้อปลาหมึกยักษ์ทาโกะค่ะ แล้วก็มีบุกค่ะราดซอสอร่อยมากๆค่ะ จานที่ 2 นะคะ เป็นหอยเป๋าฮื้อค่ะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงมาด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะนุชประหลาดใจมาก เพราะว่าทั้ง 2 จานเนี้ยดูแล้วน่าจะรสชาติธรรมดาเหมือนพวกเมนูเรียกน้ำย่อยทั่วๆไปตามร้านนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆค่ะที่แปะอยู่บนกำแพงนะคะ ที่เขาเขียนก็คือ วันนี้นะคะไข่หอยเม่นเนี่ยมีมาจากที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนุชก็จองเป็นคอร์สทานซูชิแบบไม่อั้นนะคะ แล้วก็ทานไข่หอยเม่น 3 ชนิดค่ะ ซึ่งไข่หอยเม่นนะคะ ก็จะไม่ได้อยู่ในคอร์สบุฟเฟ่ค่ะ วิธีการทานโอมากาเสะของที่ร้านนิกิรุนะคะ เชฟเขาก็จะเสิร์ฟให้เราค่ะเป็นคอร์สไปค่ะ ประมาณ 11 ชิ้นนะคะ โดยที่เขาจะเสิร์ฟไข่หอยเม่นทั้ง 3 ชนิดนี้ค่ะแทรกเข้าไประหว่างซูชิในคอร์สค่ะและหลังจากที่เราทานทั้งหมดแล้วนะคะ ประมาณ 11 ชิ้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกทานแบบไม่อั้นบุฟเฟ่ได้เต็มที่เลยค่ะ โดยเลือกจากเมนูที่นุชได้โชว์ไปตอนต้นคลิปค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็จะมีเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็เวลาที่เขาเสิร์ฟให้เราเนี่ยก็เกือบชั่วโมงแล้วนะคะ อีก 1 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นเวลาที่เราจะสั่งทานเองค่ะ คอร์สของนุชนะคะ ราคาประมาณ 11,000 เยนนะคะ หรือประมาณ 2,500 บาทค่ะ ซึ่งนุชทานไปทั้งหมดนะคะ ประมาณ 25 ชิ้นค่ะ ก็ตกชิ้นละประมาณ 400 เยนหรือประมาณ 100 บาทนะคะ แต่ขอบอกว่าคุณภาพนะคะ คุ้มค่าเกินราคามากๆค่ะ ใน 1 ชั่วโมงแรกที่เราทานเป็นคอร์สประมาณ 11 คำนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟทีละชิ้นค่ะ โดยในแต่ละคำที่เราทานนะคะ เชฟเขาก็จะบอกค่ะว่าปลาอันนี้คือปลาอะไร แล้วก็มาจากเมืองอะไรในญี่ปุ่นค่ะ อย่างในวิดีโอนี้นะคะ น่าจะเป็นมากุโรตรงส่วนเนื้อแดงอาคามิค่ะ ที่มาจากจังหวัดนางาซากิค่ะ แล้วในคอร์สนี้นะคะ ก็จะมีไข่ตุ๋นเสิร์ฟมาในถ้วยแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งพอนุชทานเข้าไปแล้วนะคะ แต่ละคำเนี่ยนุชก็จะบอกเชฟเลยว่าอันนี้อร่อยมากนะคะ ก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับอาหารเล็กน้อยค่ะ เมื่อเชฟเห็นว่าเราทานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟคำต่อๆไปค่ะ ซูชิที่เราเห็นกันอันนี้นะคะ ก็คือปลามาไดค่ะ มาจากจังหวัดเอฮิเมะเลยค่ะ ซึ่งนุชชอบมากเลยค่ะที่เชฟจะคอยบอกนะคะ ว่าวัตถุดิบอันนี้นะคะมาจากที่ไหนนะคะ มีรสชาติเรื่องราวประมาณไหนค่ะ สมกับการที่เรามาทานโอมากาเสะจริง ๆ ค่ะ และทุกคนก็จะสังเกตได้เลยนะคะว่านุชเนี่ยทานโดยใช้มือเปล่าค่ะ โอมากาเสะที่ญี่ปุ่นถ้าเป็นซูชินะคะ อะไรที่ใช้มือเปล่าได้นะคะ เราก็จะทานด้วยมือค่ะ ระหว่างที่นั่งทานไปนะคะ หมดคำนึงเราก็นั่งรอเชฟปรุงอาหารคำใหม่ให้ค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นตื่นตามากๆเลยนะทุกคน ได้มาเห็นเชฟนะคะ เตรียมอาหารให้เราสดๆตรงหน้าเลยค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ มีแค่ 8 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ อันนี้คือไข่ปลาอิคุระนะคะ ซึ่งขอบอกได้เลยว่าเป็นไข่ปลาอิคุระที่อร่อยที่สุดเท่าที่นุชเคยกินมา ตั้งแต่ที่อยู่ญี่ปุ่นมา 11 ปีเลยค่ะ และอย่างที่นุชได้บอกไปนะคะว่าระหว่าง 11 คำนี้นะคะ เชฟเขาก็จะเสิร์ฟไข่หอยเม่นค่ะ ทั้ง 3 ชนิดนะคะ โดยแต่ละชนิดเนี่ยก็จะเสิร์ฟแทรกไประหว่าง 11 คำนี้ค่ะ โดยส่วนตัววันนี้นะคะ นุชยกให้ไข่หอยเม่นหรืออุนิที่ชอบที่สุดนะคะ มาจากมิยาซากิค่ะทุกคนหลังจากหมดคอร์สที่เชฟเขาจะเสิร์ฟให้เราทานประมาณ 11 คำแล้วนะคะ เชฟเขาก็จะให้เราเลือกค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะยื่นเมนูให้เรานะคะ เป็นเมนูที่นุชได้โชว์ไปตอนแรกค่ะ ทีนี้นะคะเราก็สามารถเลือกได้ค่ะ โดยเราจะเลือกได้ครั้งละไม่เกิน 3 คำนะคะ เช่นแซลมอน 2 โฮตาเตะ 1 แบบนี้เป็นต้นค่ะ เชฟเขาก็จะเสิร์ฟให้เราทีละคำทีละคำนะคะ เราก็ทานไปเรื่อยๆค่ะ โดยเราจะต้องทานให้หมด 3 คำก่อนนะคะ แล้วก็ relax ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ จากนั้นก็ค่อยสั่งเพิ่มใหม่อีก 3 คำค่ะ ก็สามารถสั่งแบบนี้ได้เรื่อยๆ จนหมดเวลาค่ะ ซึ่งนุชขออนุญาตแนะนำนะคะว่าห้ามสั่งเตรียมไว้ค่ะ เช่นเชฟเสิร์ฟเรานะคะ แซลมอนคำแรกยังเหลืออีก 2 คำใช่ไหมคะ แล้วเราจะสั่งเตรียมอีก 3 คำไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ควรทำค่ะ ควรจะทานให้หมด 1 คำแรก แล้วเชฟเขาก็จะเสิร์ฟคำที่ 2 ที่เราสั่ง ทานหมดคำที่ 2 นะคะ เชฟเขาก็จะเสิร์ฟคำที่ 3 ที่เราสั่งค่ะ ก็ให้หมดก่อน 3 คำแล้วก็ค่อยสั่งเพิ่มนะคะ ดูเหมือนว่าจะสั่งได้น้อยแต่เอาจริงๆแล้วนะทุกคน 2 ชั่วโมงเนี่ยนุชก็สั่งไปเยอะเลยนะคะ ก็ตกๆออกมานะคะ ชิ้นละแค่ประมาณ 400 เยน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆสำหรับโอมากาเสะค่ะ เพราะว่าทางร้านนะคะใช้วัตถุดิบที่ดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศร้านก็ดีค่ะ แล้วก็มีเชฟนะคะ มาสาธิตให้เราดูกันตรงหน้าจะๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะรวมค่าใช้จ่ายของนุชนะคะ คอร์สนี้ประมาณ 11,000 เยนนะคะ เราก็บวกกับค่าน้ำประมาณ 3 แก้วนะคะ เป็นน้ำชาค่ะ ก็หมดไปประมาณ 14,000 เยนต่อคนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ใครที่อยากจะจองนะคะ ก็สามารถจองได้ทางเว็บของทางร้านเลยค่ะ หรือจะใช้บริการจองของนุชก็ได้ค่ะ ฝากติดตามเพจชีวิตบ้านนอกในญี่ปุ่น fukuoka kyushu ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ